CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเค สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้ก็อัปเดตนะครับณตอนนี้ Yena ผมติดอันดับ2นะครับ กรุงเทพ แต่ว่าในเรื่องของเม็ดแดงอ่ะ มันจะมีเดี๋ยวนี้มันมีเม็ดแดงแล้วใช่ไหมผมยังอยู่ประมาณ 10 20 มั้ง อ่ะ30 40 อ่ะ เราเล่นนะครับ ประมาณ10 กว่านะ ไม่เกิน 20 นี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าได้เม็ดส้มเดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะ ตัวเองไม่ค่อยได้เก็บเม็ดเท่าไหร่ก็ไปเก็บตัวคนอื่นนะฮะ แหมเป็น content creator กูไม่เก็บเลยเม็ดส่งเม็ดส้ม off ลง offlane แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่นะ Yena นะครับ
To the whole universe.
เกมก่อนอ่ะกูได้ mega kill อ่ะกูไม่ได้อัดอ่ะกูโคตรเสียดายอ่ะ โคตรเซ็งแบบ เชยเราก็นั่งแบบโซไม่นั่งแบบนั่งที่เก้าอี้อ่ะนั่งแบบสบายสบายฟังเพลงอ่ะเอาเชี่ยกูได้ mega kill โอ้ยยกสวย
Spread my songs even
ตานเพื่อน สวย อันนี้ผมเดินช้าหน่อยนะ ทำอะไรดีวะ เฟรบ นี่โอ้โหตะกี้นี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย ไปเล่นกับเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่า อะไร skin กับ
Even I have things I'm not good at.
เหมือนพวกจีนๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวนี้
Like being a baby.
ช่องฉี่ก็ลำบากอยู่นะครับเหนื่อยอ่ะ ตัวมัน ผมว่าเล่นฉี่มันง่ายกว่า
ดึงมาครับ
I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ หายหมดเลยอะแมป ไม่มีใครโผล่เลยไม่มีใครโผล่ไหนเลย อ้าวมีโผล่แล้ว แล้วเพื่อนขังให้ด้วยโอ้โหสวยครับ แม่งน่ากลัวจัดแมป dark จัด เห็นหมดแล้วครับเซฟิตโผล่กลางล่างเยอะ เอาไหมเนี่ยแดง อู้มันโดดเช็คด้วย พอครับเดี๋ยวฉีมา กูถ้าผมไปดักตอนนั้นน่าจะโดนว่ะ เซียวีมันมีแต่ปีศาจ เคลียร์เฉยก็ได้ครับน่าจะเอา dark นะโอ้ยังไม่เอา อย่างงี้ก็เอาอยู่แล้วนะ
Wave will bring strength and hope.
เดินชิดไปแล้วเดี๋ยวไม่กระโดดใส่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ชึบปุ๊บ นึกว่ามันจะ dash มา ulti ล่อจริงๆล่อ skill แบบนี้ก็ได้นะ
ฝากดูแลป้อมด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
เชิงมันเยอะว่ะ โหดจังวะ
Even I have things I'm not.
พอ โอ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ไปแข่งโปรลีกด้วยมึงตายให้กูเถอะ เออหมด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับ
รวมตัว
วาร์ปดิครับรออะไรดีแบนมาพอดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รู้ว่าเซฟิตหลบอยู่ในพุ่มขวาผมก็ไม่เล่นขวาสุดนะ ดิมเลยฮะอันนี้ เดี๋ยวผมก็จะออกเกาะท้อนอยู่ดี เจอ DPS Carry เวนอันดับหนึ่งของไทย <laughs> คาเฟนี่ เกาะสะท้อน
Nothing will stop me.
คุ้มมากคุ้มเจอเซฟิตฉี่ด้วย ไอเทมหลักเลยนะไอเทมหลักๆเลยนะที่ผมเล่นไต่ rank ยีน่ามานะฮะเกาะท้อนดาบแดง แล้วก็ทอยนะฮะ แต่ mage เรา
I will lead my members towards the light.
ดักสวยจัดเลย mage อะ
ถอย
It's my wish and duty.
ไอ้ได้แล้วเพื่อน ตาย ยัยโอ้โห เลือดดำ นินโลหิต โอเคเรากลับอีกรอบนะฮะ มันจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รูก็เจาะร้อยไปเลยเพื่อนๆแต่ก่อนใส่ห้อยคีมาเดี๋ยวนี้เจาะร้อยไปเลยนะครับ
Even I have things I'm not good at. Like being a baby.
4244โอ้ยเงินเราห่างกันพันฝ่า พันนิดนิด พันต้นต้น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
อันนี้ผม ว่าเราไปอุ้ย อุ้ย
For my relentless
เรียกว่าจะไปตัดหลัง ไว้ คือเราจะไปตัดหลังเพื่อนๆไอ้ตรงนั้น มันตัดได้นะครับชี้ไม่เห็น แต่มันเห็นคนโลพอดีแล้วเข้าเลย timing จัด โอเค ได้มา3แบบงงๆครับเมื่อกี้ดาบบิม เกาะท้อน
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
จริงๆเพื่อนๆ อาจถ้าเกมมันนำค่อนข้างมากอาจจะขึ้นดาบแดงมาก่อนก็ได้แต่ถ้าดาบแดงขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วเกมมันพลิก อยู่ดีเราก็ไปตายแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือตาย2ตัว3ตัวติดอะไรเงี้ยดาบแดงมันอาจจะ ต้องเล่น กุมอ่ะ กุมหัวเลยครับปวดหัว อ๋อแบบทรงๆก็ดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบ กอดท้อนไปนะครับ มึนๆหน่อยนะวันนี้
Even I
หมายถึงคนเล่นนะมึนๆหน่อยนะครับพูดก็ยังมึนอยู่เลย8 นาที วิ่งครับเราดันคีฟเสร็จ แล้ว
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ผมอยู่ครับ เขาจะมาเอาไอพิโซดากอน2ตัว3ตัวเข้าแค่นี้
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
โอเคฟิกเกอร์ ไม่โดน
Spread my songs
นั่นกูช่วย ไอ้เชี่ย แคลรี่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  สวย
No adversity will stop me.
เอ้า โอ้มันอยู่ที่ต่อเลยเพื่อนโกกูนึกว่ามันอยู่ตัวเดียว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูกล้าจบเลยเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยฮะ
I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
หรือเราจะขึ้นไอ้นี่ก่อนดีวะไม่เอาดาบแดงอะ โดน ไอ้นั่นโป๊โคตรแรงอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคเคิร์ดก็ใกล้หมดเลยครับก็เดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่า5วิ3วิ2ให้1ไปมาหลุดปะ
Your tower has been destroyed.
พี่พร้อมเพื่อน
แล้ว
แต่ถ้าเข้าไปลึกผมว่าอาจจะโดนสวนว่ะเพื่อนตามไม่ทันด้วยถ้าผมฟิกเข้าไปนะ ไม่ตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะโดนสวนให้ด้วยจริง
Even I have things I'm not good at.
ว่าซ้ายมีเพื่อนซ้ายมี
Like being a baby.
โอเคบุมติ๊กแตก มีคนอยู่นะฮะ
skill item cooldown อยู่ รวมตัว
ทำเปียแป๊บ
Major chord!
เชี่ยมันเห็นกูโผล่ปุ๊บแม่งใส่เลย
An ally has been defeated.
It's my wish and duty.
An ally has been defeated.
เหงาเลยว่ะ เหงาเลยอะครับในจังหวะนี้อย่า เวอร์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 ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม โอ้กูค้างกลางอากาศนานจัด
โจมตี
โอ้นานจัด อุ้ยเดี๋ยวได้อยู่ครับ
Enemy has been defeated.
แต่เป็นหนึ่งแต่ว่าตอนนี้แวน ไม่รอดนะฮะกลายเป็นไม่คุ้มแทน โทษทีว่ะ เสียดายว่ะ มันตันนานเกินน่ะรองเท้าเกาะไม่ตันนานเกิน เซฟิตไปก็ตันดีเมื่อกี้ ขาดอีกประมาณ700-800อะ800โกก็ดาบแดง ฟาร์มอีก 2-3 เวฟ ว้าย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เปิดตาใส่ฉันเปิดตาใส่ฉันพี่ชาย
Even I
อ้าย
like
ตึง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 
being a baby.
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวจบครับ
Assisting. Nice assist.
เดี๋ยวนี้แทงให้เพื่อนเดี๋ยว นี้แทงให้เ
Lead my members towards the light.
ดี๋ยวเข้าให้ก่อน
It's my wish and duty.
สวยจ้า โอเคครับเดี๋ยวก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ น่าจะอาทิตย์นี้หรือไม่ก็อาทิตย์หน้า เย้ พวกอย่างเยอะ โอเคครับประมาณนี้สำหรับยีน่าเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ชมอีกทีนะฮะ แต้มก็ประมาณนี้8 5อันดับ16นี่500ขึ้นไปแม่งตึกแน่นอนเลยว่ะ